ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก แปดสามสอง ศูนย์ศูนย์สอง ครับเลขล่างก็ออกสองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สองสองศูนย์พี่น้องเอ้ยออก กลับกัน นะครับ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมากันหลุดเด้อพี่น้องเด้อหลุดกันหลายอาจารย์อยู่เนาะครับเนาะ ครับกับบ่ว่ากันพี่น้อง มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งลูดแปดกับหก แปดกับหกกับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้องทั้งนั้นนะพี่น้องเด้อนี่ ทั้งอ่าอุบลทั้งอำนาจเจริญ กับทั้งใดพี่น้องเพิ่นเอาหลักแสน หลักหมื่นเป็นเลขล่าง แปดสามกับปรากฏว่าเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาทั้งในโศกทั้งในหมานทั้งในเบิงติดตามพ่อแต้มก็สิเห็นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับเซียนหยวนนะครับ ใกล้ๆอีกหน่อยพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบแปด ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่าง ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับสี่พี่น้อง ครับมาเบิ่งจับคู่ด้วยพี่น้องเด้อ มาอีกแล้วพี่น้องศูนย์สอง แปดสาม แปดห้า เก้าห้านะครับ ศูนย์สาม แปดสี่ เก้าสี่ หนึ่งศูนย์นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ แปดสาม ศูนย์สาม แปดสี่เก้าสี่พี่น้อง คือตัวเน้นนะครับ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องมักชอบแต่ในห้องจะลืมกลับตัวไว้นำ มีกันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อกัน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาค่อยเข้าค่อยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับนี่ก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะชัดเจนแล้วเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิเบิ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะเซียนหนองหาน โอเซียนหยวน ครับ เห็นบ่ครับวิ่งแปดกับสี่ ครับเน้นศูนย์สาม แปดสาม แปดสี่ เก้าสี่ตัวเน้นพี่น้อง ตัวกันกันหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามเนาะครับเนาะ ครับเอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพ่อแต้มว่าละพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ คอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆงวดนี้ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆ นะครับเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม